ถูกรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งใบนะได้เงินมา สาม ล้าน ผมจะซื้อรถสปอร์ต JDM รุ่นไหนดีครับแม่เหมือนจะง่ายนะ แต่มันก็ไม่ง่ายครับอ่ะถ้าเป็นรถใหม่ๆหน่อยนะ ไป Supra ตัวใหม่เลยก็ ห้า ล้านละเกินงบไม่ได้เลยที่ สี่ร้อย แซด นะก็เกินงบอีกก็เหลืออะไรอ่ะก็อาจจะเหลือตัว จี อาร์ แปดสิบหก อันนี้ก็อยู่ประมาณ สอง ล้านไปปลายๆนะก็กำลังดีนะ balance รถก็ดีนะเพราะเป็นเครื่องบ็อกเซอร์แล้วการ service ต่างๆ พอเป็นรถใหม่แล้ว service ที่ไหนก็ได้หาที่ service ง่ายมากรถเนี่ยถือว่าเป็นขนาดกระทัดรัดแล้วก็ขับดีมากๆนะที่สำคัญไม่ต้องเสี่ยงกินข้าวลิงด้วย ส่วนถ้าอยากเอารถเก่าล่ะเป็น อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น ก็ถือว่าราคาใกล้เคียงนะสองล้านแต่สามล้านก็มีบางคัน แต่ว่าก็อาจจะเป็นเครื่องโรตารี่จุกจิกหน่อยนะ ถ้าเป็น Toyota Supra เฮ้ยอันนี้น่าสนใจ ผมว่าถ้า choice รถเก่านะ Toyota Supra เนี่ย เจ แซด เอ แปดสิบ ก็ถือว่ากำลังดีนะ ราคาอยู่ประมาณ สาม ล้าน ก็ถือว่าอยู่ในงบแล้วก็ได้ความแรงที่แบบแรงมากๆนะ แล้วก็ยังได้ยินเสียง blow off ด้วยนะ แล้วก็อาจจะมีแบบระเบิดปุ้งปังปุ้งปังได้เลยแล้วแต่การจูนนะ แต่ก็อาจจะเสี่ยงกินข้าวลิงด้วย